สวัสดีครับผมเฮียต้อมนะครับเพจ NTK Store Online นะวันนี้จะไปรับลูก แต่การไปรับลูกครั้งนี้เราปกติเราจะใช้รถคันนู้นนู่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 นนะฮะนี่ เราจะใช้รถคันนี้ไป แต่ซึ่งน้ำมันตอนนี้ เติมเมื่อเช้า 3,000 กว่าไม่ไหว นี่นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนไม่ใช้รถยนต์ไม่ใช้รถน้ำมัน เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปดู ลองดูจะไปรับลูกเป็นยังไง เด็กๆเห็นแล้วจะชอบใจป่ะ เดี๋ยวลองใช้รถคันนี้ไปนะครับวันนี้
Okay.
นี่เอารถไฟฟ้าไปรับเลย นะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้านะครับจะใช้รถคันนี้ไปรับน้องนะครับที่โรงเรียนนะฮะตอนนี้เลยเวลานิดนึงแล้ว งั้นเราต้องเร่งนิดนึง ปึ๊บเปิด เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะ อากาศข้างนอกร้อนจัดนะฮะ ไปทีมงาน ไปนะครับเราใช้รถคันนี้ไปรับน้องเกรซนะ วันนี้ ไปเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นนะ บอกเลยแอร์เบอร์ 3เลยทีเดียวนะ ในเมื่อรถน้ำมันมันแพงดีนักน้ำมันมันแพงเราใช้ไฟฟ้าซะเลยนะฮะ ดูซิไปรับน้องเกรซจะเป็นยังไง ปึ๊บ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้เต็มเปี้ยนะฮะ รุ่นนี้ชื่อรุ่น NTK Motor นะฮะ S3 นะครับรุ่นนี้นะราคาขายอยู่ที่ 139,000 นะ นี่ เอารถคันนี้ไปรับนะเด็กๆคงชอบมากเลยนะครับ นะ วันนี้ไปรับน้องเกดช้านิดนึงเหมือนกัน เลทไปนิดนึงละ10 นาที ไปแล้วนะครับ เร่งรอบไปรับนะครับ ปึ๊บเลี้ยวโค้งเป็นไงล่ะ โค้งแบบพิ้วๆนะครับ ไหนลองเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าใช้ดูซิว่า จะประหยัดสักเท่าไหร่นะฮะใช้ไปรับได้จริงไหมทำงานการทำงานของเขาเป็นยังไงเราวิ่งไปได้ถึงโรงเรียนของน้องไหมจากระยะ ที่ออฟฟิศไปที่ ร้านจักรยานก็ คร่าวๆประมาณ30 โลได้นะฮะไปกลับนะวันนั้นขับบนท้องถนนนั้นขับได้สบายๆนะครับ
Okay.
นะแล้วแต่ว่า ถนนที่ลูกค้าใช้เป็นไงไปได้ทุกที่ทุกทางนะตำรวจถามเราไปเสียภาษีของ สัมปทานมิตรเรียบร้อยนะฮะงั้นปลอดภัยได้นะครับก็จะโดนจับก็ ขับขี่ตามถนนหนทางแค่นั้นเองครับที่เขาเรียกว่า ผิดกฎจราจรนะก็ตามนั้นนะครับ
Okay.
ความเร็วทำได้สูงสุด50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นถือว่าไม่เร็วมากและก็ไม่ช้ามากนะฮะอยู่ในระดับความปลอดภัยที่ ถือว่าดีเลยครับเนาะ ขับขี่นุ่มนวลครับมีระบบโช้คนะตัวนี้นะกับยุคน้ำมันตอนนี้โอ้โหขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันไม่ไหวไม่ไหว น้ำมันแพง ใช้รถไฟฟ้าประหยัดสุดๆนะคือการเปรียบเทียบระหว่างรถไฟฟ้ากับน้ำมัน เอาง่ายๆ เหมือนไอ้ที่ค่าเราไปผ่อนรถแล้วเราต้องเติมน้ำมันทุกวันทุกวันกับที่เราใช้ ไฟฟ้าน่ะมันถัวเฉลี่ยกันแล้วอ่ะยังไงไฟฟ้าก็คุ้มกว่าเยอะครับ นะฮะการใช้งานจริงๆคุ้มกว่าเยอะครับ ลูกค้าก็ request ว่าใช้ดีจริงๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ มีแอร์ขับได้ด้วยเย็นสบายนะตอนนี้ความเร็วใช้อยู่ที่ประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ถ้าถามว่าเรามาเพิ่มแบตเตอรี่เพิ่มสเปครถขึ้นอีกนิดนึงใช้ได้ระยะไกลมากขึ้นไหมใช้ได้ไกลมากขึ้นนะครับวิ่งได้เป็น100 โลเลยแหละครับทีเดียวแหละนะ เพราะอย่างตอนนี้คือสเปคที่ทำมาก็วิ่งได้อยู่ประมาณ60 กิโล70 กิโลเมตรนะ เพราะนั้นไประยะประมาณนี้ได้นะก็ถือว่า20 โลบวกไปกลับนะ สบายสบายฮะ น้องเกรซบอกว่าให้ป๊าป๊า เอารถไฟฟ้ามารับสักวันหน่อยหนูอยากขับรถไฟฟ้าหนูอยากนั่งรถไฟฟ้าเลยบอกว่าจัดให้ค่ะก็เลยนี่แหละลองเอาไปรับดูซิ จะรู้สึกตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะฮะ รถคันนี้ฟังเพลงได้ด้วยนะที่สำคัญนะ ยังไม่ได้ต่อบลูทูธนะครับ ขับไปทางไหนใครก็มองนะฮะโอ้นะฮะ นี่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวเข้าโรงเรียนน้องก่อนปั๊บนี่โอ้โห นะ เทโค้งมาเลยฮะ ก็สามารถขับขี่ได้ทั่วไปเลยเห็นไหม มีระบบโช้คมีอะไรให้นะฮะใช้ได้จะได้ดีเลยปึ๊บ เบรกนิดนึงนี่ระบบเบรกนะฮะ ไปดูกันว่าโรงเรียนน้องเกสจะเป็นยังไงนะฮะ รีบนิดนึงนะฮะแต่ก็ทันใจนะบอกเลยนะ เบรกโอ้โห นะมาด้วยความรวดเร็วเบรกลากล้อเลยทีเดียวนะ เราจะบุกเข้าไปถึงโรงเรียนน้องเกสแล้วนะครับอยากเห็นสีหน้าน้องเกสตอนน้องเกสขึ้นรถมาน้องเกสเป็นไง โอเคงั้นเดี๋ยวขอสวมแมสก่อนนะครับ ถึงโรงเรียนน้องเกรซแล้วนะฮะ น้องเกรซครับ ข้ามบันไดเลย นะเข้ามาในโรงเรียนน้องแล้ว ป๊าป๊ามารับช้านะโดนบ่นแน่ น้องเกรซน้องเกรซ มารับแล้วนะเราดูดิว่า สีหน้าเป็นไง โอ้ย
แต่ข้างหน้า
นะข้างหน้ามาฝั่งนี้ก็ได้หรอกมา
ไม่ครบสีเลย7,000 7,000
ป๊า
ป๊าป๊า
มันไม่แห้งอ่ะ
ค่าเท่าไหร่ค่ากระเป๋า หนูขึ้นไปลูก
เฮ้ย
หนูหาหนูขึ้นไปดีๆลูก
เป็นไงคะสวัสดีค่ะหรือยัง ไปแล้วนะ ไปยัง เป็นไงฮะน้องเกดโอ้โหนั่งรถไฟฟ้ามารับเลยนะวันนี้นะ ตอนนี้รับน้องเกดขึ้นรถไปแล้วนะฮะว้าวเป็นไงบ้างน้องเกดขึ้นรถไฟฟ้าชอบไหม
ขอไป
ไปไหนฮะจะไปไหนต่อบอกเลยดีนี้ นะ
กินข้าวแล้วก็ไปเล่น
ไปกินข้าวเหรอกินข้าวที่ไหนต่อดีฮะ
ไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นสนามเด็กเล่น
โอ้โห ไปครับโอ้ วันนี้มารับน้องเกดแบบซิ่งไปเลยทีนี้การขั้นตอนการกลับของเราจะเป็นยังไงฮะน้องเกดฮะ เอาแบบไหนดีฮะโอ้เบรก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  เฮ้ยเบรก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  ระบบเบรกดีนะระบบเบรกดีนะโอ้ไปแล้วครับซิ่งไปต่อเลยโอ้ ไปเลยน้องเกดชอบไหม ชอบไหมคะ ชกนุ่มฮะชกนุ่มฮะ ไป let's go โห เป็นไงฮะน้องเกตตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง สนุกไหม น้องเกรซใช้รถไฟฟ้าคันนี้สนุกมากเลยนะฮะเดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อขนมให้อีก
กี่ค่ะ
ดีไหมฮะ
กี่ห่อ
หลายห่อเลยฮะ เดี๋ยวแวะไปเซเว่นได้นะครับรถไฟฟ้าของเรา โอ้โห โอ้ ปึ๊บตีโค้งครับ โอ้โห
เอาพ่อไม่ซื้อขนมหรอก
เอาไปเซเว่นนู้นไงโอ้โห ทางขรุขระนิดหน่อยนะฮะเราจะขับปังปังปังโอ้โห บอกเลยว่าไปได้ทุกถนนทุกพื้นผิวนะฮะ นี่ถือว่าแรงเลยนะ
ไม่บอกเซเว่นไหน
ได้เลยครับเดี๋ยวไปเซเว่นข้างหน้าเลย นะเมื่อลูกสาวอยากไปเซเว่นนะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับรถครอบครัวเลยนะคันนี้นะ รับลูกพาลูกไปซื้อของไปซื้อขนมประหยัดจากการใช้น้ำมันได้เยอะเลยแล้วแถมว่าอยากขับไปตลาดล่ะอยากขับไปอันนี้เราไปได้ไหมไปได้เลยครับจุได้เต็มหลังรถเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะน้องเกรซคะ นี่เราขึ้นมากระเป๋านักเรียนอยู่ข้างหลังหมดเลยนะ ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซเว่น เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นนะครับ โอ้ไปแล้วครับ
เฮ้
ใครจะไปเซเว่นนะ เอาเจ้ารถมินิของเราไปเติมน้ำมันไหม เอาไปเติมน้ำมันเลยไหม <laughs> รถคันนี้เติมน้ำมันได้ไหมคะ ทำไมล่ะมันคือรถอะไรคะ
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าต้องทำยังไงคะ
ต้องเติมแบต
ต้องเติมแบตโหสุดยอดเย้นะรถไฟฟ้าต้องเติมแบตเตอรี่นะ นั่นหมายความว่าเราต้องชาร์จแบตเตอรี่ถูกไหม
ไม่ต้อง
ฮะ
หยุดเลยจ้ะไปได้เลยจ้ะ
เอาเหรอโอ้โหนี่นะรถเรานะสามารถไปซื้อขนมที่เซเว่นได้นะฮะ
ตรงนี้ปั๊บ
ใช่ เป็นไร ก็ดีใจนะฮะ ดีใจที่ได้ไปเซเว่นเหรอคะ
ป๊าป๊าส่งลงยูทูบไหม
ลงค่ะ
จะได้เป็นดี
ได้เลยค่ะ
แต่ต้องยาวๆนะ
ไปแล้วรถเราไปเซเว่นได้นะครับไอ้โค้งครับโอ้โห ผิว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 
วางของฉันนะว้าย
เติมน้ำมันไหมเติมน้ำมันเลยไหม
เติมน้ำมันไม่ได้
ฮะ
เติมน้ำมันไม่ได้ ไม่ใช่รถ
เต็มถังครับพี่ เต็มถังเลยพี่เต็มถังเต็มถัง มาเติมจริง ไปเข้าไปเซเว่นเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ ถึงเซเว่นเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บล็อกนะฮะ ไปเฮ้ยปึ๊บปลดเกียร์
ลงไม่ได้
ดับเครื่อง หลังจากไปเซเว่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณเกสขา ใช่ไหมซื้อขนมเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อค่ะปึ๊ด ปึ๊บ ไปเลย โอ้ ไปแล้วครับโอ้โหเสียงเบรกอะ <laughs> ไป เป็นไงบ้างครับน้องเกรซกับรถไฟฟ้าคันนี้ ชอบไหมคะ ดีไหมคะ เอาคันนี้ไปรับอีกไหมทุกวันเลยไหม โอเคแล้วถ้าเกิดป๊าป๊าเอารถคันนี้มารับน้องเกรซทุกวันหรือไปส่งทุกวันจะตั้งใจเรียนไหมฮะ ตั้งไหม จริงไหม เป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากเรียนเลยใช่ไหม โอ้โหนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยใช่ไหม แค่อยากนั่งรถนะครับนะ นี่เป็นไงผู้โดยสารนะเราดูแลผู้โดยสารอย่างดีเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารท่านนี้ นะนั่งรถไฟฟ้าไปนะฝนตกเรากลัวไหม ไม่กลัวนะฮะรถคันนี้โดนฝนได้ไหมโดนได้ครับโดนได้ปกติเลยนะฮะ แล้วในส่วนของเรื่องการ service ทุกคนจะถามว่าแล้วถ้า service ได้ที่ไหน คำถามนี้ใช่ไหม ทีมเรามีทีมช่างนะฮะออก service ให้นะฮะเพราะนั้นเวลารถมีปัญหา บ้านลูกค้าอยู่ที่ไหนเราดูแลถึงบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการยกรถกลับมานะฮะส่งช่างไปถึงบ้านเลยทีเดียว สำหรับรุ่น S3 รุ่นที่มีตอนนี้จะมี S3 รุ่น AutoCAD นะและ Z11 นะฮะสวยๆทั้ง3รุ่นเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงจริงๆนะครับนะเพราะนั้นใช้ไประยะ การใช้งานยังไงก็คุ้มกว่าการซื้อรถน้ำมันนะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ที่ร้านโชว์รูมของเราแล้วนะฮะ โชว์รูมจักรยานไฟฟ้านะ หรือจอดรถเข้าที่นะฮะ โอ้โห มาเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไง เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยไหมคะ <laughs> นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูต่อเจ้ารุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างอีก เดี๋ยววันไหนจะขับลุยน้ำฝนให้ดู เดี๋ยวมาดูกันกับคลิปหน้านะฮะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ